ญาติโยมเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่าง ผ้าเนี่ยเป็นกฐิน สำหรับอย่างอื่นเป็นบริวาร อย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้ว ต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่ง ฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคน ท่านบอกว่าคนที่ถวายผ้ากฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ทุกคน ผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้าเกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้น500 ชาติ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า500 ชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีก500 ชาติ แล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบ500 ชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ500 ชาติ เมื่อเป็นกษัตริย์500 ชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติ เป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ และเป็นข้าบดี500 ชาติ อาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อน
แล้วก็ขอโมทนากับทุกคนขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และขอให้ได้นิพพานสมความปรารถนาในชาตินี้ทุกคนด้วยเถิด สาธุ